สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตาม รับชมรายการที่รักและเคารพทุกท่านครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์ วันนี้นะครับตามที่ได้รับปากกับพี่น้องนะครับว่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมในมิติของคำว่าความรับผิดชอบร่วม นะครับซึ่งในก่อนหน้าเราพยายามทำความเข้าใจมาก่อนแล้วนะครับว่าที่อัลลอฮ์บอกว่าลายะดุรุกุมมันฎัลละอีซะตะไดตุม ผู้ที่หลงผิดย่อมไม่สามารถที่จะเป็นอันตรายหรือทำอันตรายใดๆแก่พวกท่านทั้งหลายได้ เมื่อพวกทั้งหลายอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ตรงนี้ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งนะครับว่านี่คือความยุติธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า คนที่ทำความผิดแน่นอนครับความผิดก็ย่อมต้องเป็นความผิดของใครของมัน นั้นใครที่ทำความผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะทรงลงโทษเฉพาะผู้กระทำความผิดอัลลอฮฺจะไม่เอาบุคคลซึ่งที่ไม่ทำความผิดไปลงโทษในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิด อันนี้คือความยุติธรรมนะครับส่วนกรณีที่ผมอธิบายในในครั้งต่อมาในช่วงท้ายของรายการครั้งที่ผ่านมานะครับว่ามันมีบางกรณีที่เราไม่ได้ทำความผิดแต่เราต้องติดร่างแหไปกับบุคคลซึ่งที่ทำความผิดด้วย ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเราไปลงโทษเพราะเราทำความผิดประการนั้นๆกับเขาเราไม่ได้ทำอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ลงโทษเพราะเราทำแต่อัลลอฮ์ลงโทษเราเอาผิดกับเราเพราะเราบกพร่องในหน้าที่ หน้าที่ของเราคืออะไรครับหน้าที่ของเราคือเราต้องระงับพฤติกรรมของเขาต้องนะซีฮะห์เขาต้องตักเตือนเขาต้องหยุดพฤติกรรมของเขาที่เป็นความผิดที่เขากำลังกระทำหรือจะกระทำเพราะนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ถ้าเราเห็นความผิดซึ่งหน้าเราต้องระงับยับยั้งจะด้วยมือไม้ของเราด้วยกำลังความสามารถโดยศักยภาพในระดับใดก็แล้วแต่แม้กระทั่งจะด้วยคำพูดคำจานะซีฮะห์ตักเตือนหรือทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องภาวนาจะต้องขอกับเขานะขอจากอัลลอฮ์อย่าให้เขาทำเลยจะต้องแสดงความรับผิดชอบในใจเนี่ยฟาบิกอลบีฮีด้วยหัวใจเขาอย่าให้เขาทำเลยขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงเขาเอาใจช่วยเขาน่ะนี่คือความรับผิดชอบที่เป็นความรับผิดชอบร่วมแต่ถ้าเราทำเป็นเอาหูเป็นนาเอาตาไปไร่น่ะแล้วเราไม่ระงับพฤติกรรมของเขาถามว่าความผิดใครเป็นคนทำเขาเป็นคนทำแต่โอกาสที่เกิดความผิดขึ้นเรามีส่วนเพราะเราไม่ระงับพฤติกรรมไม่ให้เกิด เหมือนกับเรารู้เห็นเป็นใจเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ปากว่าตาขยิบแบบนั้นแหละครับนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ใช่รับผิดชอบตรงที่ตรงนั้นแต่เรารับผิดชอบตรงที่เราไม่สามารถที่จะไปอะไรเราไม่ได้ทำหน้าที่ของเราหน้าที่อะไรครับหน้าที่ในการอิงการ์ดในการระงับพฤติกรรม ฉะนั้น ในอายะกุรอานนะครับวัตตะกูฟิตนะตันลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุม นะครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกหลายจงระวังตัวเอาไว้นะ รับผิดชอบตัวทั้งหลายให้ดีวัตตะกูฟิตนะตันกลัวอะไรกลัวฟิตนะที่อัลลอฮ์จะลงโทษพวกท่านทั้งหลายลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุมคอซออัลลอฮ์จะไม่มาลงโทษเฉพาะคนที่ทำความผิดเท่านั้นนะเวลามันเกิดแล้วเนี่ยเวลามันโดนแล้วอ่ะ ถ้าอัลลอฮ์จะให้ภัยบาลอเป็นมุซีบะห์ลงมาเมื่อความผิดร้ายแรงเกิดขึ้นเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการให้หลาบจำทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษเป็นหย่อมๆหรอกอัลลอฮ์จะลงโทษเฉพาะอะไรเฉพาะคนทำผิดใช่ไหมไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้ลงโทษเฉพาะคนที่ซอเลมเท่านั้นแต่อัลลอฮ์จะลงโทษทั้งหมดโดยท่วนทั่วเลยท่วนหน้าเลย นะเหมือนกับปีเนี้ยพี่น้องเห็นไหมครับว่าเวลาอัลลอฮ์ลงโทษนะความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยคนดีคนไม่ดีเนี่ยโดนเหมือนกันหมดเลยอิหม่ามก็โดนมะมุมก็โดนคนอาเลมก็โดนไม่อาเลมก็โดนคนซอและห์ก็โดนคนไม่ซอและห์ก็โดนโดนเหมือนกันหมดเลย นะเวลาน้ำท่วมอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกแม่น้ำเอ๋ยจงบล็อกไว้แค่ตรงนี้นะอย่าไปโดนบ้านอิหมัมอย่าไปโดนบ้านคนละหมาดนะอย่าไปโดนบ้านคนอ่านกุรอานนะบ้านคนอ่านกุรอานก็โดนบ้านคนไม่อ่านกุรอานก็โดนโดนเหมือนเหมือนกันเลยโดนเยอะๆพอกันนั่นแหละ นี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่านี่คือความยุติธรรมยุติธรรมตรงไหนล่ะ ก็ในเมื่อเราไม่ได้ทำความผิดและเราโดนด้วยต้องทบทวนตัวเองว่าเราไม่ได้ทำความผิดแต่เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดความผิดตรงนั้นหรือเปล่าเราอาจจะเกี่ยวข้องไม่ใช่โดยตรงแต่โดยอ้อมก็ได้พี่น้องเหตุการณ์ในทำนองนี้นะครับ อะไรล่ะยกตัวอย่างอ้าวยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างสมมติว่าพี่น้องเนี่ยมีลูกอยู่คนหนึ่งมีลูก มีลูกเลี้ยงลูกเอาไว้เราก็บอกลูกของเรา นะให้อยู่บ้าน อย่าออกไปนอกบ้านนะ ตอนนี้ลูกเราเนี่ยมันซนมันก็ออกไปเล่นนอกบ้าน ถีบจักรยานปั่นจักรยานจัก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 ไป จักรยานเนี่ยนะครับ ไปชนรถคนอื่นครับไปชนรถคนอื่นที่เขาจอดเอาไว้ ทำให้รถเขาเสียหายหรือลูกเราออกไปนอกบ้านเนี่ยลูกเราไปคว้าหินก้อนหนึ่งแล้วก็ไปขว้างใส่กระจกรถข้างบ้านเขาแตกเนี่ย หรือลูกเราเนี่ยมันไปมันไปที่สวนผลไม้ข้างบ้านเขามันไปปีนเป็นไปขโมยผลไม้รากไม้ข้างบ้านเขา ถ้าพี่น้องจะเอาอายะกุรอานอายะเมื่อสักครู่มาใช้นะเอ้ยตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวกันเอ้ยเด็กมันทำให้เด็กมันรับผิดชอบได้ไหมพี่น้องปฏิเสธความรับผิดชอบได้ไหม พี่น้องจะบอกเอ้ยอันนี้เราไม่ได้ทำลูกมันทำให้ลูกมันรับผิดชอบไม่ใช่ ฉะนั้นความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวพี่น้องไปลักขโมย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวพี่น้องเนี่ยไปทำลายไปไปทำทรัพย์ของให้คนอื่นเขาเสียหายไปไปทำอะไรไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเปล่าไม่ได้เกิดเพราะตัวพี่น้องไปอะไรครับไปไปขว้างกระจกคนอื่นเขา ไม่ใช่ แต่ความรับผิดชอบคือในฐานะพี่น้องคือรับผิดชอบเด็กคนนี้รับผิดชอบที่คนที่อยู่ในปกครอง อย่าว่าแต่ลูกเลยเลี้ยงแพะไว้ตัวหนึ่งนะเลี้ยงเลี้ยงวัวไว้ตัวหนึ่งนะ งัวเราแพะเรานะมันไปกัดไปกินต้นไม้ของคนอื่นเขาเสียหายนะไปทำทรัพย์สินของคนอื่นเขาเสียหายนะ นะเราจะโยนความรับผิดชอบให้แพะให้แกะไหมให้งัวไหมไม่ใช่เจ้าของจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบฉะนั้นในบางในบางบริบทเนี่ยเราจะต้องแสดงความรับผิดชอบที่ผมบอกว่าเป็นความรับผิดชอบรวม นะเป็นความรับผิดชอบรวมในหลายๆเหตุการณ์เนี่ย จากหลักการของศาสนาที่จะสะท้อนให้เห็นเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์บอกไปแล้วว่าฟิตนะห์ที่เวลาอัลลอฮ์จะส่งลงมาเพื่อเป็นการลงโทษเนี่ยมันจะไม่ได้โดนเฉพาะคนไม่ดีอย่างเดียวแต่มันจะโดนรวมไปหมดเลยทั้งคนดีและคนไม่ดีฉะนั้นเบื้องต้นก็คือเราจะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยต่อตัวเราเองด้วยการทำตัวของเราเองให้ดีซะก่อนเพื่อที่สิ่งที่เป็นความผิดเนี่ยจากหนักมันจะได้ผ่อนลงมาเป็นเบา งั้นใครเขาจะตำหนิเนี่ยเขาเฮ้ย อย่าไปอย่าไปโทษมันมากเลยมันก็สอนลูกของมันแล้ว มันก็ล่ำงัวล่ำแพะของมันไว้แล้วแต่ไอ้นี่มันดื้อเองลูกมันลูกมันดื้อมาก เขาก็สงสารเขาก็ดีไม่ดีเขาก็อาจจะไม่เอาเรื่องเอาราวกับเราก็ได้ฉะนั้นในเบื้องต้นให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ส่วนความรับผิดชอบก็อยู่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงเป็นผู้พิจารณาและเมตตากับเราอินชาอะอัซซะบูหากพระองค์ทรงประสงค์จะลงโทษนั่นก็คือความยุติธรรมของพระองค์นะครับว่าอินชาอะกอฟะรอหากพระองค์ทรงประสงค์ความผิดเกิดขึ้นแล้วแต่พระองค์ทรงพิจารณาแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงยกโทษอภัยโทษให้เหมาะสมไหมครับก็เหมาะสมเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหาที่เปรียบมิได้ ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำหน้าที่ด้วยเลยแล้วก็พอจะอะไรดีไม่ดีนะครับสมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจด้วยยิ่งต้องรับผิดชอบมากมากยิ่งขึ้น นะครับเรียกว่าปากว่าตาขยิบนะก็ อะไรส่งให้ท้ายลูกบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบโดยตรงเลยฉะนั้นในอดีตเนี่ยนะครับเหมือนกับที่ผมเคยเจอเป็น เป็นกิสซอที่ท่านอิหม่าม กุรตุบีนะครับท่านอิหม่ามตอบรี นะครับตอบรีหรือตอบรีนะครับตอบรีท่านได้ รายงานเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ อยู่ในอิสราเอลียาตเล่าเอาไว้นะครับเล่าเอาไว้ บอกว่าในยุคอดีตเนี่ยนะครับมี อุมมะห์หนึ่งนะครับมีอุมมะห์หนึ่งหรือมีหมู่บ้านหนึ่งก็แล้วกันนะครับชุมชนหนึ่งเป็นหมู่บ้าน ในหมู่บ้านเนี้ยนะครับมี สิ่งที่เป็นความผิดที่บรรดาประชาชนทำเนี่ยนะครับทำกันจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องปกติระบาดดาษดื่นมากเลย มีแต่ความผิดเกิดขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จึง นะครับส่งมาลาอิกะห์ของพระองค์เนี่ยลงลงมาลงโทษซึ่งเรื่องนี้นะครับเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอุมมะห์ในยุคก่อนๆ ประชาชาติในยุคก่อนๆหลายยุคหลายสมัยนะครับพี่น้องลองไปดูพวกอาร์ตพวกซามูดพวกกรมไหนตะกรมไหนนะครับ ที่มีเวลามีความผิดเยอะๆแล้วก็การตักเตือนการดะวะห์ของนบีในแต่ละยุคในแต่ละช่วงสมัยเนี่ยไม่เป็นผลเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลงโทษโดยให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ฆ่าชีวิตนะอุมมะห์ต่างๆเหล่านั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสิ้นสูญชาติพันธุ์ไปหมดเลยไม่เหลือเลยอัลลอฮฺเวลาอัลลอฮฺลงโทษใช่ไหมครับอัลลอฮฺถามว่าในในพวกนั้นนะไม่มีคนดีสักคนสองคนเลยมีแต่เวลาลงโทษล่ะอัลลอฮฺลงโทษหมดเลยนะครับลงโทษหมดเลย ส่วนที่พระองค์จะทรงให้รอดหรือไม่ให้รอดอยู่ให้ให้โดนแค่ไหนเนี่ยเป็นพระประสงค์ของพระองค์แต่เวลาอัลลอฮ์จะลงโทษแล้วอัลลอฮ์ลงหมดเลย ก็มีอุมมะห์เนี่ยนะครับอุมมะห์เนี่ยหรือหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีผู้ทำความผิดเยอะจนกระทั่ง ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยส่งมาลาอิกะห์ลงมานะครับส่งมาลาอิกะห์ลงมามาลาอิกะห์ของเราเอ๋ยไปเลยเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าจงยกขบวนกันไปทำลายหมู่บ้านนี้เอาให้มันราบพนาศูนย์เลยเอาให้มันราบเป็นหน้ากองเลยไม่ต้องให้มันเหลือซาก มาลิกาก็เหาะก็ลงมานะครับมาลิกาก็ลงมาทยอยก็ลงมาแล้วก็มาลงมาลงโทษจัดการอุมมะห์กลุ่มนี้ พอลงมามาเจอว่าในอุมมะห์เนี่ยหรือในหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีคนซอแลมากๆเลยอยู่คนหนึ่ง มีคนซอแลที่สุดเลยอยู่คนหนึ่ง นะครับ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ กล่าวรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ขาดปากเลยเป็นคนซอแล มาลิกาพอทำลายมาถึงตรงนี้ก็หยุด ไม่กล้าทำต่อแล้วเพราะอะไรอ่ะเพราะถ้าทำลายไปคนซอแลคนนี้ต้องโดนด้วยแน่นอนเลย ก็หยุดตรงนี้เอาไว้ หยุดไว้ก่อน รีบเหาะขึ้นไปไหนครับขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไปไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็เรียนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยด้วยด้วยความสงสัยโอ้อัลลอฮ์ อุมมะห์หรือหมู่บ้านที่พระองค์ทรงทรงส่งพวกเราไปจัดการเนี่ยเรารู้แล้วมันมีแต่คนไม่ดีทั้งหมดเลย แต่พอเริ่มจัดการไปเนี่ยไปเจอว่าในบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมีคนซอและที่สุดเลยอยู่คนหนึ่ง จะให้ลงโทษยังไงดีเนี่ยไม่รู้จะลงโทษยังไงเขาเป็นคนซอและเขากล่าวรำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หยุดไม่หย่อนเลยไม่ขาดปากเลย พี่น้องทราบไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกยังไง อัลลอฮฺบอกว่าบิฮีอิบดาอู บิฮีอิบดาอูแปลว่า พวกเจ้าย้อนกลับไปใหม่เลยแล้วไปเริ่มเล่นงานจัดการทำทำลายล้าง คนซอและคนนั้นแหละก่อนเพื่อนเลยเริ่มที่คนนั้นเลยจัดการคนนั้นก่อนเลยเล่นมันก่อนเลย พี่น้องลองนึกดูนะ นี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับใครมีกับมาลีกาของพระองค์ ว่า นั่นแหละไปรีบไปจัดการกับใครก่อนเลยไปจัดการกับคนซอและคนนั้นเลยเพราะคนซอและคนเนี้ยถ้าซอและความซอและของเขาความดีของเขาเนี่ยมันเป็นผลจริงเนี่ยมันก็จะต้องทำให้เกิดเป็นความดีกับบุคคลอื่นด้วย เพราะดีแต่ตัวไงล่ะดีแต่ตัวดีแต่ตัว ใช่ไหมครับดีแต่ตัวเพราะจริงๆแล้วความดีของเราเนี่ยเราจะต้องทำให้คนอื่นดีด้วยเห็นความผิดเกิดขึ้นนี่เล่นไม่พูดอะไรเลยเงียบอย่างเดียวเงียบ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 มันก็ความดีของตัวเองไม่ส่งผลอะไรเลย ฉะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนนะวัลลอฮุตะอาลาอาลัมซึ่งเรื่องนี้ครับบรรดานักวิชาการบอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นที่อะไรล่ะที่บรรดาบันิอิสราเอลเล่าต่อๆกันมาว่าในอดีตเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลิกาไปแล้วมาลิกาก็ไม่กล้าทำอะไรกลับมาเพราะมีคนซอและห์อยู่ในหมู่บ้านแต่อัลลอฮ์กลับสั่งกับมาลิกาไปใหม่ว่าไปเริ่มจัดการใหม่อีกรอบหนึ่งเอาก็เอาคนดีคนนั้นแหละก่อนเพื่อนเลยฉะนั้นเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนว่าความดีที่ตัวเองมีอยู่บางครั้งมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้รอดพ้นจากความรับผิดชอบในส่วนนี้แต่ส่วนในวันเกียรมะห์โดยความดีที่เขาทำไปสะสมไปมากน้อยเท่าไหร่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนเขาโดยไม่ขาดตกบกพร่องนั่นคือความยุติธรรมของพระองค์แต่ที่ต้องจัดการให้ให้อะไรให้ให้สิ้นสูญไปพร้อมกับบุคคลเหล่านี้ให้หายนะไปพร้อมกับคนอื่นๆเพราะอะไรเพราะอยู่เหมือนอยู่โดยไม่มีประโยชน์นะพี่น้องลองนึกดูอยู่แล้วไม่ทำหน้าที่ อยู่แล้วไม่ทำหน้าที่อยู่แล้วไม่อะไรไม่ระงับยับยั้งไม่บอกไม่กล่าวไม่ตักไม่เตือนอยู่ไปทำไมอ่ะอัลลอฮ์ก็เลยจัดการให้ ให้ มาลาอิกะห์ทำลายไปทั้งหมดเลยส่วนในวันเกียรมะห์หลังจากฟื้นคืนชีพกันแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์ตอบแทนความดีส่วนตัวของเขาที่เขาทำโดยโดยยุติธรรมแต่ว่าณเวลาเนี้ยต้องรับผิดชอบไหมต้องรับผิดชอบด้วยสมมติพี่น้องเนี่ย สั่งงานลูกเอาไว้ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นะหรือผมเนี่ยเป็นครูบอกกับนักเรียนเอาไว้ใช้ให้ทำนี่ทำนี่ทำนี่ พอถึงเวลาไม่มีใครทำอะไรเลย นะหรือว่าเกิดความผิดขึ้นในโรงเรียนมีของหาย จับมือใครดมไม่ได้เลยความผิดมียังความผิดมีเกิดขึ้นแล้วการลักขโมยเกิดขึ้นแล้วทรัพย์สินมีการสูญหายแล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็เท่ากับปล่อยให้ขโมยขโจรเนี่ยมันลอยนวลอยู่ได้ เอ๊ะตอนนี้คนไม่มีความรับผิดชอบทำไงล่ะไม่มีใครมาเอาออกออกแสดงความรับผิดชอบผมขโมยครับผมเป็นคนเอาไปครับมันไม่มีอ่ะแล้วพี่น้องทำยังไงถ้าพี่น้องเป็นครูถ้าพี่น้องเป็นเป็นพ่อเป็นแม่นะเนี่ย ทองของแม่หายไปบาทหนึ่งเนี่ยถามว่าพี่น้องทำยังไง ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เปล่าๆดีไม่ดีพี่น้องก็สงสัยลูกทุกคนนั่นแหละครับ เห็นไหมสงสัย เหมือนกันผมเป็นครูก็เวลาลงโทษ อ้าวเนี่ย มีคนเอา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 จานเนี่ยเอาของมากิน ที่โต๊ะเนี่ยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ไม่ยอมเอาไปทิ้งขยะไม่ยอมเอาไปล้างทำให้โต๊ะสกปรกทิ้งขยะเอาไว้ไม่เป็นที่เป็นทางถามใครเนี่ยจานใครไม่มีใครรับผิดชอบแก้วใครไม่มีใครรับผิดชอบถุงขนมถุงอาหารของใครไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีใครรู้เห็นเงียบกันหมดเลยอ้าวผมลงโทษไงผมก็จะใช้ให้เด็กทั้งโรงเรียนแหละครับช่วยกันเก็บขยะ พี่น้องว่ายุติธรรมไหมล่ะอ้าวงั้นคนที่ไม่ทำล่ะ เขาก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะถือว่าเขาเองก็ต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะบอกกล่าวอย่างนั้นนะต้องเรียกเวรมารับมาทำความสะอาดอ้าววันนี้เวรของคุณนะวันนี้มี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 อะไรมีมีความสกปรกเกิดขึ้นตรงนี้นะเวรเวรคุณที่อยู่ที่รับผิดชอบที่ตรงนี้ต้องไปทำนะ ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นละครูบาอาจารย์คนที่เขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีต้องการฝึกลักษณะนิสัยที่ดีเนี่ยเขาใช้วิธีนี้ในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีงั้นเวลาเราเอาไม่สามารถที่จะเอาโทษเอาผิดกับใครได้ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับพี่น้องครับสิ่งที่เป็นความยุติธรรมก็คือความยุติธรรมที่ไม่บกพร่องนะในโลกหน้าในวันกิยามะห์เวลาฟื้นคืนชีพมาแล้วใครที่ทำความดีอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนความดีให้ส่วนที่เป็นความผิดก็จะต้องเป็นความผิดความผิดของใครก็ของมันจริงนะครับแต่ว่าความผิดที่เป็นความรับผิดชอบร่วมหรือที่เป็นสาเหตุที่สืบเนื่องกันเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นความรับผิดชอบที่ต้องผูกพันฉะนั้นตรงนี้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกในอายะห์กุรอานอายะห์เนี้ยนะครับที่บอกว่าลายะดุรุกุมมันดอลละอิซาตะไดตุมหมายถึงในเบื้องต้นให้รู้ไว้ก่อนว่าเมื่อความผิดเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความผิดของใครของมันส่วนคนที่อยู่ในทางนำปฏิประพฤติตัวปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องอย่างดีแล้วก็ไม่ต้องไปร่วมรับผิดชอบในความผิดที่เกิดขึ้นตรงนั้น ที่อะไรที่เป็นความผิดโดยตรงแต่จะต้องรับผิดชอบในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบที่ผูกพันมีผลสืบเนื่องต่อกันและกันในฐานะที่เป็นผู้ดูแลในฐานะที่เป็นผู้รู้เห็นในฐานะเป็นผู้ที่อยู่ในสังคมเดียวกันต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นั่นเองนี่คือสาระของบทเรียนตัฟซีรของเราในวันนี้นะครับยังมีเนื้อหาในเชิงของอากามนะครับที่เกี่ยวข้องกับอายะห์กุรอานอายะห์นี้นะครับแล้วก็มีสบับนูซูลที่เกี่ยวข้องกับอายะห์นี้อีกนิดนึงนะครับอินชาอัลลอฮ์ได้กลับมานำเสนอกับพี่น้องได้ในครั้งหน้าในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม